ช่องโอปอกินแหลกสวัสดีค่ะ วันนี้ไปดูเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆไปกินอะไรกันไปดูเลยค่ะ เปิดหม้อเลยค่ะ ว้าว วันนี้โอปอมีแกงส้มนะคะ แกงส้ม ผักสองอย่างค่ะ แกงส้มผักรวมนะคะเพื่อนๆมีมะละกอกับดอกกระหล่ำค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ดอกกระหล่ำค่ะเพื่อนๆ อันนี้มะละกอค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำข้นๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ น้ำข้นๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินกับโอปอเลยค่ะ เดี๋ยวโอปอจะไปราดข้าวนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ โอปอก็ได้ราดข้าวแล้วค่ะ แกงส้มนะคะ อันนี้ราดข้าวเลยค่ะ น้ำฉ่ำๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ แกงส้มผักรวมค่ะ มะละกอกับดอกกระหล่ำนะคะ เนี่ยค่ะ น่ากินไหมคะ แถมยังมีไข่ต้มกับกากหมูด้วยค่ะเพื่อนๆ ไข่ต้มกับกากหมูมาแจมด้วยค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ เนี่ยค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ มีไข่ต้มกับกากหมูมาแจมด้วยค่ะเพื่อนๆ ไข่ต้ม นี่ค่ะ กากหมูค่ะ กรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ กรอบไม่กรอบเดี๋ยวปอจะชิมให้ดูค่ะ กรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้โอปอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ